Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ รอบนี้สำคัญที่สุดใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตนะจ๊ะ100,000 บาทจะเอาไปได้หรือไม่อยู่ที่ 3 คนนี้เขาจะเล่นกันเองหมดเลยนะครับผม อธิบายคือมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลัง คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเป็นชื่อเล่น ชื่อจริงและนามสกุลต้องตอบให้ครบ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแค่ชื่อเล่นชื่อจริงเฉยๆหรือชื่อเรียกในวงการก็ตอบแค่นั้นได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ครบปุ๊บเนี่ย ยังไม่ได้คะแนน ตอบได้ 1 ชื่อได้ไป 2,000 บาท
ครับ
นะครับพอครบ 10 ชื่อกลายเป็น 100,000 ทันที เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้ ถ้าเกิดว่าเขาส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากปุ๊บเขาจะส่งซิกมาให้คุณคุณก็พูดว่าข้าม พอข้ามปุ๊บจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที พร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมค่ะ
ขอให้โชคดีครับไปซุปตาเต็ม10
มาเลย
พร้อมแล้ว เริ่ม
ดาราพระเอกช่อง 3ครับ
ณเดชน์
ไปอีกไปอีก
หมากปริน
อีกคนหนึ่ง
บอยปกรณ์
โอ้โหอีกคนหนึ่ง
ภูมิ
โอ้โหอีกคนหนึ่ง
อะไรนะพี่
ผ่านไป
ผ่าน
โอเค
นางเอก
แอนทองผสม
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
เบลล่ารานี
โอเค
เกาหลี
มาโตเมืองไทย
กงยู ลิซ่า
แฟนฮั่นอะแฟนฮั่น
จียอน
ชื่ออะไรชื่อแรกชื่ออะไร
คิมจียอนซอจียอน
ซอจียอนได้
นักร้อง ชื่อผลไม้
แฟนเก้า
ชื่อผลไม้
ไอริน
ไม่ใช่
แฟนใครวะ
รู้จักแฟนพี่ไหมรู้จักแฟนพี่ไหม
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
มีไหม
น้ำผึ้งไม่มีแฟนชื่อน้ำผึ้ง
น้ำส้มส้มมาลี
ส้มมาลีถูกต้อง
เป็นเกาหลีเหมือนกันแต่เป็นผู้ชายยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ที่ขายไก่อะอยู่สยาม
ใช่ค่ะ
ไก่ดำๆอะ
คิม
พี่
อะไรนะ
คิม
A B C D E F G
H I J K L Q T โอป้า
โอเค
กำลังมี
แฟนแดนแฟนแดนพึ่งทองแฟน
แคตตี้สมาริน
โอเคได้ไป
โอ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 
เครซี่และบียอนเซ่
บียอนเซ่ได้ไป
เฮ้ย
หนังบู
จาพนม
ไม่ใช่คนจีนคนจีนคนจีนไปไม่ถูกไปไม่ถูกไปไม่ถูก
หลงหลง
อะไรหลงอะไรหลง
ฉันหลง
เธอหลง
หมดเวลา โอเค
ได้
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
อะไรหลง
อะไรหลงหมดเวลาไปแล้วนะครับตะกี้มีเจมส์จิรายุ อ้าวได้ไปทั้งหมด7 คน 14,000 บาท
เจ็ดนะ
เกือบแล้วอีกแค่3คนก็ได้แสนแล้วอ่ะนะฮะ
ได้เยอะกว่าพวกเราอีกค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมสมัครเข้ามาได้เลยนะครับถ้าอยากได้เงินแสนไปใช้นะครับ Line Official ของเราหรือทางอีเมลก็ได้ที่ขึ้นให้ตอนนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสนุกมากๆพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณยูโรเค้กยาริสเอทีฟ
วันนี้เรามาในธีมฮาโลวีนรวมยุคผี 2024 คุณแพทเป็นผีอะไรฮะ
เป็นผีขนุน
ทำไมผีขนุนน่ะ
ไม่รู้เขาบอกมาไม่รู้เขาบอกมาก็เป็นไป
ไม่เกี่ยวข้องกับการที่เรารับบทเป็น
ทุกวันนี้ต้องบอก ลูกค้าว่าไม่ได้เป็น
อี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 
คิซี่คิซี่คาปูชิโน่
ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่ออะไร
อะไรอะ คาเฟอีน
มา
ไปร้องเพลงไม่รู้เดี๋ยว อี
ภาพถ่ายแรกในอินสตาแกรมของโบเมลดาเธอใส่แว่นอะไรอยู่ระหว่างแว่นดำกรอบทองหรือแว่นใสกรอบดำครับ
แว่นดำกรอบทองครับ
ถูกต้อง อันนี้ปีไหนคุณจำได้ไหมนานมากแล้วนะเนี่ย
2011 2011
เฮ้ยจำได้เหรอพี่
มันเขียนไว้เนี่ย5 กันยา 2011 ก็รู้